สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินอู่ตะเภา นายกลุยสนามบินอู่ตะเภาเร่งเคลียร์ปัญหาสร้างรถไฟเชื่อมสามสนามบินนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากอิสรภาพแห่งความคิดไทยโพสต์ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่สนามบินอู่ตะเภา ดูข้อติดขัด สร้างรถไฟเชื่อมสามสนามบิน แย้มกรกฎานี้ เห็นข้อสรุปก่อน เคาะโต๊ะสัญญาต้องจบสิ้นปี หกเจ็ด ลั่นอย่าให้เกิดปัญหา ห่วงติดกระดุมเม็ดแรกผิด เกิดเป็นมหากาพย์อีกนะครับท่านผู้ชม ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหว นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง โดยในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดชลบุรี ก่อนที่วันเดียวกันนี้ นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดระยอง โดยเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที นายกรัฐมนตรีได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ระยองพัทยา เพื่อพูดคุยหารือประเด็นปัญหา และการพัฒนาเชิงพาณิชย์ รองรับการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นางมนพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายจุลพัฒน์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีคลัง นายชัยธรรม พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคม นายปรเมศ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา นายคีรี ประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัด นายจุลาสุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการ นโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ สกพอ และทันตแพทย์หญิงศรียาดา ปริมาพันธ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า มาเพื่อติดตามเรื่องของสนามบินอู่ตะเภา การพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี รวมถึงรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด ที่ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลนี้ ซึ่งมีการทำกันมาหลายรัฐบาลแล้ว รัฐบาลนี้ตระหนักถึงความสำคัญเรื่องการเชื่อมโยง และเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความล่าช้าอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชม ด้านเลขาสกพอ กล่าวว่า มีสัญญากำหนดไว้และมีเงื่อนไขการดำเนินโครงการไว้สามข้อ ซึ่งความจริงแล้วสัญญาเสร็จตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าหกสอง และควรจะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งตอนนี้เรากำลังบริหารอดีตอยู่ เพราะหลังจากที่มีโควิด สิบเก้า บริษัทเอกชนมีปัญหาเรื่องหาคนทำงานไม่ได้ ซึ่งการดำเนินงานต่างๆทำให้ไม่สามารถเริ่มโครงการได้ และการส่งมอบพื้นที่ได้ ขณะเดียวกัน ดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มขึ้น และค่าก่อสร้างยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่งจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปทำให้เขาไม่สามารถที่จะหาธนาคารมากู้เงินได้ ตรงนี้ในกระบวนการที่ผ่านมาทำให้เราจำเป็นต้องใช้วิธีการเจรจา ซึ่งปัจจุบันมีหลักการที่พยายามจะนำเสนอกระบวนการซึ่งในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ตั้งเป้าจะมีการนำเสนอ โซลูชั่น ในการเจรจาเข้าคณะกรรมการกพอ และนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไป โดยจะเป็นการเสนอหลักการว่าจะมีการแก้ไขในประเด็นอะไรแค่ไหน หากเราเห็นชอบในหลักการ ก็จะรู้ตัวสัญญาที่จะแก้ไขใหม่ ซึ่งประมาณสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด จะเซ็นสัญญาแก้ไขใหม่ได้ โดยจะเริ่มก่อสร้างในต้นเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หรือต้นเดือนมกราคม สองห้าหกแปด นะครับท่านผู้ชม ขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตนถือเป็นหัวใจของการพัฒนาเศรษฐกิจที่มีทั้งหมด เชื่อว่าฝ่ายเอกชนและผู้เกี่ยวข้องเรื่องสนามบิน ตามความเข้าใจของตนอย่างที่บอกมีความพร้อมและทำตามข้อตกลงแล้ว แต่ว่าเกิดเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา มีความล่าช้าอยู่ ตรงนี้จะสร้างความมั่นใจให้เอกชนอย่างไร เพราะทราบว่าการมาร่วมทุนตรงนี้จะเกิดจริงหรือไม่ หากเกิดล่าช้าและไม่เกิด ทำไปมันก็ไม่ต่อภาพ ไม่ครบการลงทุน ทำให้ต่อไปก็ไม่คุ้ม หากสถานการณ์เป็นไปแบบนี้ตรงนี้ ตนอยากให้ชี้แจงความกระจ่าง นายกรัฐมนตรีกล่าวอีกว่า โครงการนี้ควรจะเริ่มก่อสร้างโครงการตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ แต่เกิดปัญหาโควิด สิบเก้า เรื่องผู้รับเหมาและเรื่องอะไรต่างๆไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ สัญญาอยู่ระหว่างการต่อรอง อันนี้ตนไม่ได้พูดถึงความชอบธรรมหรือความถูกต้อง ตนจะสรุปข้อมูลว่าเป็นลักษณะนี้ ในระหว่างที่เราเริ่มงาน สองถึงสาม ปี เป็นเรื่องการต่อรองว่าจะทำอย่างไรต่อไป ซึ่งขณะนี้เวลาของสัญญาหมดไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะมีการหาทางออก โดยการตั้งสมมติฐานทางด้านการเงินใหม่ อาจจะรวมไปถึงการต่อรองกับทางรัฐบาล เรื่องของความเงื่อนไขของผลตอบแทน ซึ่งตนไม่ขอคอมเมนต์ว่าทำได้หรือไม่ได้ ทุกอย่างจะต้องจบให้ได้ภายในสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด และก่อสร้างในต้นปี สองห้าหกแปด ให้ได้นะครับท่านผู้ชม นายกรัฐมนตรีระบุว่าคำถามต่อมาคือ ระหว่างนี้คนที่ทำสนามบินอู่ตะเภาเขาจะเดินหน้าต่อหรือไม่ และความเสี่ยงมันก็มีว่าหากจบไม่ได้ หรือหากกระบวนการยุติธรรมไม่สามารถหาข้อยุติได้ ตัวบทสัญญามันจะทำอย่างไรต่อไป ตนขอฝากไว้อย่าให้ปัญหานี้เกิดขึ้นกับการก่อสร้างสนามบิน หากรถไฟเชื่อมสามสนามบินมีปัญหา ตนเชื่อว่าหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์นี้ ต้องไปพูดคุยกันให้ดี เพราะสนามบินอู่ตะเภามีความสำคัญอย่างยิ่งกับเมกะโปรเจกต์ของเรา ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ตนได้ลงพื้นที่ไปดูเรื่องพื้นที่สร้างสนามแข่งขัน เอฟ วัน หากไม่มีสนามบิน มันก็ลำบากกับเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยว ฉะนั้นเรื่องของรถไฟเชื่อมสามสนามบินเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคม เราก็น่าจะเห็นข้อสรุปและเป็นข่าวดีได้นะครับท่านผู้ชม นายกรัฐมนตรีระบุอีกว่า ในฐานะรัฐบาลอยากให้ไปต่อ เพราะถือเป็นจิ๊กซอว์การลงทุนข้ามชาติ ต่อยอดบริษัทที่จะมาลงทุนใน อี อี ซี ทำธุรกิจการค้าหรือธุรกรรมการลงทุนต่างๆในภูมิภาคนี้ ถ้าหากขาดไปตัวหนึ่งก็คงลำบาก ซึ่งเราไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเชื่อมสามสนามบินต้องไปลิงก์กับสนามบินที่กรุงเทพอย่างไร ย้ำว่าอย่าให้เกิดปัญหา ไม่เช่นนั้น หากติดกระดุมเม็ดแรกผิด ตั้งแต่ต้นก็จะเกิดปัญหาตามมาเป็นมหากาพย์ นายสุริยะกล่าวว่า เรื่องรถไฟเชื่อมสามสนามบิน ในขณะนี้ได้สั่งการทุกหน่วยงานเร่งรัดแล้ว ซึ่งแนวโน้มตนเชื่อว่าก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมน่าจะมีข้อสรุปได้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟเชื่อมสามสนามบินในพื้นที่ของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะครับ นายกและรองนายกผู้นำของประเทศได้ลงพื้นที่ไปติดตามและเร่งให้มีความคืบหน้าโดยเร็วนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ